สวัสดีค่ะ มีอะไรจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ เมื่อเดือนธันวาคมนะคะที่บ้านเราก็ซื้อต้นองุ่นมาทั้งหมดสี่ต้นนะคะ เราปลูกอยู่ที่หน้าบ้านนะสามต้น แล้วก็อยู่ในห้องต้นไม้เนี้ยหนึ่งต้นนะคะ แล้วเมื่อเพื่อนๆน่าจะนึกไม่ออกเราไปย้อนดูคลิปเก่ากันดูหน่อยดีไหมคะ ไปเลยค่ะ
ดูต้นหลังบ้านกันก่อนนะคะ วันนี้มาดูต้นหลังบ้านกันก่อนนะคะ อันนี้ดูความเลื้อยของเขาสิคะโน่นค่ะ เลาะขึ้นไปบนนู้นแล้วนะคะ โน่นค่ะ เลื้อยไปยาวเลื้อยไปที่หน้าต่างแล้วนะคะ เลื้อยไปยาวแล้วต้นที่บ้านค่ะ เห็นไหมตอนนี้เขาเริ่มแยกเลื้อยไปทางนู้นแล้วนะคะ มีสองกิ่งเลื้อยไปแล้วนะคะ แยกกันเลื้อยไปแล้วนะคะ ต้นริมรั้วต้นริมรั้วก็เลื้อยขึ้นไปที่ไม้กระดานด้านบนนะคะ เริ่มเลื้อยขึ้นไปตรงนั้นแล้วนะคะ มีราวให้เกาะค่ะ เลื้อยขึ้นไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ต้นสุดท้ายที่ริมรั้วหน้าบ้านค่ะ ตอนนี้ใบเขาค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะคะเนี่ยเลื้อย
สัปดาห์ที่แล้วเราก็ได้ย้ายต้นองุ่นที่อยู่ริมรั้วหน้าบ้านนะคะ เข้ามาไว้ในห้องต้นไม้ เพื่อนๆมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น ต้นที่อยู่ริมรั้วหน้าบ้านนะคะ แล้วก็ย้ายเข้ามาที่ห้องต้นไม้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เพื่อนๆนี่ ปรากฏว่าเขาน่าจะชอบอุณหภูมิที่ห้องนี้นะคะ เพราะว่าเขามีการแตกยอดแล้วก็เลื้อยขึ้นไปค่อนข้างเยอะนะคะ เพื่อนๆนี่ อันนี้คือตะแกรงที่จะเอามาแขวนไว้เพื่อให้เขาได้เป็นที่ยึดเกาะนะ เพื่อนๆดูสิ ตอนอยู่ที่หน้าบ้านนะคะ สงสัยว่าอากาศจะร้อนเกินไป แดดจัดเกินไปนะคะ ไม่ค่อยโตค่ะเพื่อนๆดูย้ายเข้ามาสิคะอ๋อแตกยอดแล้วก็เลื้อยแล้วเพื่อนๆตื่นเต้นมากๆ นี่ มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว เราจะได้เห็นพวงองุ่นแล้วนะคะเพื่อนๆ ไม่ใช่มีแค่อันเดียวนะคะ อยู่ตรงนี้อีกหนึ่งอันค่ะเพื่อนๆ อยู่ตรงนี้อีกหนึ่งอัน นี่นี่มาแล้วนะคะ ตอนนี้รวมระยะเวลาแล้วก็สามเดือนกว่าๆแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะ เราก็ได้เห็นพวงองุ่นสมใจแล้ว โปรดติดตามตอนต่อไปไว้ค่ะ จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้เราก็ย้ายต้นที่อยู่หน้าบ้านนะคะ เข้ามาอีกต้นหนึ่งเพิ่งย้ายมาเมื่อวานนี้นะคะ ดูว่าเขาจะเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะต้นค่อนข้างจะสูงแล้วนะคะ แต่ว่าอยู่หน้าบ้านเห็นคะสภาพเป็นแบบนี้ เดี๋ยวพอย้ายมาดูห้องนี้แล้วดูว่าเขาจะแตกยอดดีเหมือนอีกต้นเมื่อกี้หรือเปล่านะคะ นี่เพราะว่านี่ค่ะเนี่ยดูกิ่งยาวนะคะนี่ เอามาวางไว้ข้างข้างกำแพงแบบนี้นะคะ ห้องนี้ก็จะมีสแลนด้วยแล้วก็มีหลังคาแบบโปร่งแสงด้วยนะคะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวถ้าเป็นอย่างไรจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆชมนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ลาไปพร้อมกับต้นองุ่นค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ